โอเคครับก็พบกับผมนะครับ หลวงพ่ออาตมาฟ้าผ่าหรือ PouNui คนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ตอนนี้ก็ นะเป็นต่อจากคลิปที่แล้วเลยคุณสังเกตได้จากเพชรเนี่ยนะเพชร 48,000 นะครับ คือ วันนี้เนี่ยเป็นวันต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็คือผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน แล้วก็แบบ เข้ามาปุ๊บน้อง naberal ก็มาเลยนะครับ naberal นี่ก็ มาจาก Overlord เหมือนกันครับเป็นตัวใหม่เหมือนกันเนาะผมก็จะเปิดหากันเลย 48,000 เพชรอีกแล้วนะครับขออนุญาตเปิด auto click แป๊บหนึ่งโอ้ยมากันแบบไม่หยุดไม่หย่อนเพชรผมจะหมดตัวก่อนไหมก็ไม่รู้ครับงั้นก็เรามากดกันเลยทีเดียว กดกันเลยทีเดียวกดกันเลยทีเดียวกดกันเลยทีเดียวไปยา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 วไปโอ้ย กดไปเลยปึ๊บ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  ไปเลยกดเลยกด ไปเลยไปเลยไปเลยแล้วพี่น้องโอ้ โหเปิดไปเรื่อยเปิดไปต่อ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 ไป โอ้ยโอเคครับช่องเก็บของเต็มนะครับพระเจ้าช่วยโอ้ย ขายแบบ ไม่ได้ขายดีครับพระเจ้าเทียเลย ไปกดกันต่อเลยทุกคน เพชรน้ำลายหล่อทุกคน โอ้มันช่างเป็นอะไรที่ยาวนานยาวนานยาวนานแล้วก็ยาวนานมากเลยครับทุกคน โอ้เหลือ33,000ทุกคน ยาวไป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 เหือ จะหมดแล้วโอ้จะหมดแล้ว โอเคครับทุกคน โอเคครับกูกดเกินยอด ไป อุ้ยได้ใช้นี่มาเป็นสิ่งมงคล นะครับ เราเหลือเพชร32,000นะครับจากตอนแรก40,000เท่าไหร่นะประมาณ48,000ครับ เราใช้ไปทั้งหมด 16,000 ประมาณนั้นเลยครับ ก็เราก็ได้มาแล้วครับชื่อน้องชื่ออะไรนะชื่อน้องชื่อว่า naberal เหมือนจะเป็น mage จากOverlord นะครับชื่อ naberal เนี่ยผมไม่รู้ว่าชื่อในเรื่องมันชื่อว่าอะไรนะครับผมก็ไม่ได้ติดตามตัวของ Overlord มานานแล้วนะครับ ชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแต่เหมือนจะเป็น mage ประจำตัวของท่านไอนะครับ มั้งนะครับประมาณนั้นเนาะ โอเคครับก็น้องเป็นเดี๋ยวนะ น้องก็เป็นตัว magic นะครับธาตุน้ำแข็งเนาะ ต้องไปฟาร์มคิว 7,500 คิวเพื่อ EVO มันกับทุกตัวนะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ ตัดไปสู่ช่วง เปิดปุ๊บรีวิวปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บกันเลยนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็อาตมาขอทำการวาร์ปไปยัง ห้องทดสอบของเราซะก่อนนะครับ ไปแล้วปีโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการที่เราจะทำช่วงของ เปิดปุ๊บรีวิวปั๊บนะครับตัวของ น้อง naberal นั่นเองนะครับ นี่ก็ วางครั้งแรกนะครับ ใช้เงิน 1,600 วางไปขั้นแรกนะครับ โดยที่ไม่อีโบเวล 80 ตี 1,835 cooldown 5 วิ 5.5 วิ ระยะ 24.8 ครับผม เป็นธาตุน้ำแข็งเวทมนต์นะครับ เป็นตัววางบนฮิวนะครับ วางข้างบนนี้ วางพื้นไม่ได้นะครับ น้องวางพื้นไม่ได้นะครับ ก็จะตีเป็นแนวยาวแบบนี้เลยนะครับ ระยะก็ 24.8 นะครับ ไม่มี talent อะไรเลยนะครับ ไม่มีไออะไรเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันครับไออันนั้นนะครับ ไม่มีเลยนะครับ สดๆเลยครับ ได้ปุ๊บก็มารีวิวปั๊บนะครับ อัพขั้นต่อไป 2,500 ครับปึ๊บ damage เด้งขึ้นมาเป็น 4,283 ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ 5.5 วิ ระยะอยู่ที่ 26.8 ครับ ปุ้ม อี ปุ้ม อี
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย
ช่างมัน โอเคครับ เราจะอัพขั้นต่อไปกันเลยครับ ใช้เงิน 3,500 บาทนะครับ ไปปุ๊บ damage ขึ้นมาเป็น 6,118 นะครับ ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ 5 วิเป๊ะ แล้วก็ระยะโจมตีอยู่ที่ 29.7 นะครับ ฟิวยังเป็นท่าโจมตีเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสมากมายนะครับ ก็แค่มี stat เพิ่มขึ้นมา เนาะ ขั้นต่อไป อัพไป ใช้เงิน 4,500 บาท เปลี่ยนการโจมตีเป็น Electro Discharge ไม่รู้อ่านถูกไหมครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าอังกฤษก็ เกรด 2อะครับ โอเคครับ ก็อัพไปเลย เปลี่ยนการโจมตีเป็น Circle AOE damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 12,237 ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ 5 วิระยะการโจมตี 32.7 นะครับ ปิ้ว เป็นการแบบทำอะไรอะดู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 ทุกคนดู เป็นการแบบเหมือนชาร์จแบบ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ย
แล้วก็ปล่อยสายฟ้าไปนะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะ โอเคครับ ขั้นต่อไปอัพใช้เงิน 6,000 บาทนะครับ ปั๊บ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 15,296 ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ 4.5 วิ และระยะการโจมตีอยู่ที่ 33.7 นะครับ ก็การโจมตีก็ท่าเดิมนะครับ เป็นท่าเบ่งขี้แบบสายฟ้า พิ้วพิ้วพิ้วแบบว้าจ้า
ไอ้ส้นตีนไอ้สัตว์
นี่แบบนี้เลยครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลยนะ Circle LE ก็ถือว่าใช้ได้ครับทุกคน เอาขั้นต่อไปใช้เงิน 7,500 บาทนะครับ เออปึ๊บ ก็ max แล้วนะครับ แบบที่ยังไม่ evo เนาะ damage จะอยู่ที่ 18,356 ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ 4 วิเป๊ะ แล้วก็ระยะโจมตีอยู่ที่ 34.7 นะครับ แบบไม่ evo นะครับ และเลเวล 80 เองเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าคุณทำให้มันเวล100ก็น่าจะ 20,000 ได้อยู่นะครับ ไม่ก็อาจจะอยู่ 19,000 ปลายๆนะครับ เวล100หรือไม่อาจจะ 20,000 up up เลยครับ นั่นแหละครับ ผมก็คำนวณไม่ค่อยเก่งเนาะ โอเค น้อง เราจะมาเช็คกันว่าน้องวางได้กี่ตัวนะครับ มาน้องปั๊บ วาง max นะครับ max unit น้องจะวางได้ 3 ตัวนะครับผมไป up ไปเลย up ไปเลย up ไปเลย นี่นะครับ อันนี้คือ damage pure ๆของน้องแบบเวล80นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะ โอเคครับ ไม่ได้อีวงอีโวอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ น้องเป็นตัวเวทเนาะ เดี๋ยวผมจะลอง ทำ buff ดูนะครับ buff ของน้องเวนดี้ แล้วก็ ทำการ ถวายน้องเวนดี้ส่วนหนึ่งให้กิฟฟินกินนะครับ เราจะเอาแบบ full buff เลยเนาะ ไป ให้กิฟฟินกินไปเนาะปรึ๊บ damage ของน้องเพิ่มขึ้นมาเป็น 36,712 damage นะครับ แล้วเราลองทำการ buff เวนดี้เข้าไปอีกนะครับ เป็น 2 เท่าไหร่นะครับ รวมๆก็ประมาณ buff 300% ครับ ก็ตีอยู่ที่ 73,424 เลยนะครับ ถือว่าไม่เบานะครับ ถือว่าไม่เบา ไม่เบา นะครับ แรงอยู่กับความเร็วในการโจมตีเพียงแค่ 4 วิเท่านั้นนะครับ ระยะ 34 ถือว่าแรงอยู่นะครับ นี่น้องยังไม่อีโวเลยนะครับ นี่ระยะ โอ้โห ก็กว้างอยู่นะครับเนี่ย เพราะผมว่าตัวนี้แอบโหดแล้วเนี่ย ระยะก็โอเคนะครับ แล้วก็เป็นตัววางฮิวอีกนะครับ ก็คือตีบินตั้งแต่ตอนวางเลยนะครับ ผมถือว่าตัวนี้แอบโอเคอยู่นะ แอบดีอยู่นะตัวนี้ ผมชอบนะครับ ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายเหมาะกับมือใหม่แน่นอนนะครับ มาปุ๊บวางฮิวเลยอย่างนี้ แต่ก็อาจจะยังสู้เมทัลไนท์ไม่ได้นะครับ แต่ก็ ถือว่าก็ระยะก็ ไกลมากเลยนะ เมทัลไนท์ถ้าอัพตันระยะเท่าไหร่ผมเช็คแป๊บ เมทัลไนท์อัพตันระยะอยู่ที่ 41 นี่ 34 หูเมทัลไนท์ ของผมเป็น golden ด้วยครับ โหขาดเลย ระยะเมทัลไนท์ค่อนข้างกว้างมากเลยครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ใช้ได้นะ ถือว่าน้องใช้ได้อยู่ โอเคเลย เป็นตัวที่โอเคเลยนะครับ ใน การอัปเดตนี้ ถือว่าแจ่มมากเลยนะครับ เหลือตัวนึงที่ผมอยากรีวิวมากเลย คือท่านไอซ์ ตอนนี้ก็กำลัง พยายามหาตัวมาทำอยู่นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ลองรีวิวน้อง naberal แล้วนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็คือ full buff แล้ว แล้วก็วางครบ ตามกำหนดแล้ว ใช่ครับ 3 ตัว ก็ เต็มที่แล้วครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยก็ เพิ่งจะลงมาได้ไม่กี่คลิปเกี่ยวกับเกม Roblox นะ ก็แต่ลงมามีกำลังใจ แบบมีกำลังใจทำคลิปหน่อยก็น่าจะดีนะครับ แบบว่าลงมาแล้วมีคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนี่ยไม่ต้องเยอะก็ได้นะ แค่10วิวหลวงพ่อก็ดีใจแย่แล้วนะ อย่าลืมว่า ถ้ากดไลค์ได้ก็กดได้หน่อยนะ ถือว่าทำบุญทำทานให้หลวงพ่อนะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย